นี่เขาทำกับพ่อขนาดนี้เลยเหรอ
พ่อไม่เป็นไร
ขนาดนี้ยังบอกว่าไม่เป็นไรอีกเหรอ หืม
ออมเดี๋ยวลูก นั่นแฟนหนูที่หนูบอกเพิ่งออกจากคุกเหรอลูก
ฉันไม่ได้กลัวพวกคุณเหมือนคุณพ่อฉันนะ
หยุดนะออม เธอกับพ่อเธอกินเงินเดือนฉันอยู่นะ
คุณเป็นแค่ผู้หญิงที่หอบลูกติดมาพึ่งใบบุญของคุณท่าน หรือถ้าจะเรียกภาษาชาวบ้านก็คือ เมียน้อย Lovely Family TV
นี่ ฉันไม่สนใจหรอกนะกับข้ออ้างของแก แกจะทำยังไงก็ได้ให้ตาเดี่ยวเป็นลูกชายแท้ๆของท่านเจ้าสัว
ลุง ถ้าลุงทำสำเร็จ ลุงกับลูกก็จะได้อยู่อย่างสุขสบาย คิดดูดีๆนะ
ถ้าผมเซ็นเป็นพยาน ผมก็ต้องติดคุก
ลุง ติดไม่กี่ปีหรอก แต่ลูกสาวของลุง ผมจะรับเลี้ยงดูเอง
ขอบคุณครับคุณเดียว แต่ลูกสาวของผม ผมเลี้ยงดูเองได้ครับ
ไอ้เสิร์ช แกพูดแบบนี้งั้นก็แสดงว่าแก จะปฏิเสธคนอย่างฉันใช่ไหม ดี เดี๋ยวบีม
ครับคุณแม่
ค่ะคุณแม่
จับมันมา
ครับ
ค่ะ
จะทำไงอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แกปฏิเสธฉันเท่ากับแกตกนรกแล้วไอ้เสิร์ช
วันนี้ขับซิ่งจังเลยนะที่รัก
ก็เขากลัวที่รักมาทำงานไม่ทัน
ที่รัก มีอะไรหรือเปล่า เขาเห็นที่รักมองทุกครั้งที่มาส่งเขาทำงาน
ไม่มีอะไรหรอกที่รัก เขาแค่รู้สึกผูกพันกับที่ยังไงก็ไม่รู้
จะเข้าไปข้างในไหมล่ะ เดี๋ยวเขาพาเข้าไป
ไม่ดีกว่าที่รักไปทำงานเถอะ
ก็ได้ มา เขาไปทำงานก่อนนะ
บายที่รัก รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักเหมือนกันนะ พ่อ
ออม
แอบดูแฟนหนูเหรอ พ่อ นี่เขาทำกับพ่อขนาดนี้เลยเหรอ
พ่อไม่เป็นไร
ขนาดนี้ยังบอกว่าไม่เป็นไรอีกเหรอ หืม
ออมเดี๋ยวลูก นั่นแฟนหนูที่หนูบอกเพิ่งออกจากคุกเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ ทำไมเหรอคะ
พ่อขอคอนแทคเขาหน่อยได้ไหมลูก
คุณพ่อ
ไม่มีอะไรหรอก พ่อแค่อยากสกรีนคนที่จะมาเป็นแฟนลูกสาวพ่อแค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
คุณแม่คะ แล้วถ้าลุงเสิร์ชเขาไม่ร่วมมือกับเราล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกลูก มันไม่ร่วมมือ แต่มันก็หาทายาทของคุณพี่ไม่ได้อยู่แล้ว ช่วงระหว่างนี้เราก็เสวยสุขบนกองมรดกของท่านเจ้าสัวอย่างสบาย
ขอโทษนะคะ
มีอะไรออม
เมื่อกี้มีตัวอะไร มันลุมทำร้ายพ่อฉันคะ คงจะโหยมากเลยสินะคะ ถึงทำกับคนแก่ได้ขนาดนั้น
เบม
คะคุณแม่
เดี๋ยว
ครับคุณแม่
จัดการมัน
เออคือ
คืออะไร
คือคือคือผมไม่กล้าครับคุณแม่
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย เบมจัดการ
คุณแม่ หนูไม่กล้าค่ะ
ฉันไม่ได้กลัวพวกคุณเหมือนคุณพ่อฉันนะ หรือถ้าอยากลอง ก็เข้ามา
หยุดนะออม เธอกับพ่อเธอกินเงินเดือนฉันอยู่นะ
ไม่ใช่ค่ะ หนูกับพ่อ กินเงินเดือนของท่านเจ้าสัว
แต่ฉันเป็นเมียของคุณพี่ เงินทั้งหมดมันก็ต้องเป็นของฉัน
ไม่ใช่อีกนั่นแหละค่ะ คุณเป็นแค่ผู้หญิงที่หอบลูกติดมาพึ่งใบบุญของคุณท่าน หรือถ้าจะเรียกภาษาชาวบ้าน ก็คือ เมียน้อย
ปล่อยแม่
คิดว่าฉันไม่มีมือหรือไง ฮะ
คุณออม
คุณแม่
คุณแม่
ช่วยแม่ด้วยมันจะตบแม่
ออม ถ้าเธอลงไม้ลงมือกับแม่ฉัน
พี่เดียว แฟนมันเพิ่งออกจากคุกนะ
ถ้าเธอทำแบบนี้ พ่อเธอจะเสียใจ
ถ้าวันหลัง พวกคุณแตะเนื้อต้องตัวคุณพ่อฉันอีก โดน ที่รัก หลบฝนตรงนี้แหละ ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวค่อยออกไป
แล้วเจ้าของเขาจะไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าหรอก เพราะเขาไม่ใช่เจ้าของ
อะไรกันเนี่ย แกพาแฟนที่เพิ่งออกจากคุกมาขโมยของในนี้เหรอ
เปล่านะคะ ทำไมถึงกล่าวหากันแบบนั้นล่ะคะ
กล่าวหากันตรงไหน ในนี้มีของมีค่ามากมาย ถ้ามันขโมยขึ้นมา จะทำยังไง
ผมไม่ขโมยหรอกครับ ไว้ใจได้
ไว้ใจได้เหรอ แกเอาเกียรติที่ไหนมาค้ำประกัน ฮะ
เกียรติของคนที่เป็นเจ้าของที่นี่ยังไงล่ะครับ
ฮะ เจ้าของ <laughs> อย่างแกเนี่ยนะ จะเป็นเจ้าของ <laughs> ใครจะยืนยันให้แก ฮะ
ผมเอง
พ่อ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ไอ้เสิร์ชที่แกพูดมันหมายความว่ายังไง
ผมได้พาคุณจิรายุไปเจาะเลือดตรวจ ดี เอ็น เอ และนี่คือผลแลบของทางโรงพยาบาล นี่คือผลแลบทั้งสามโรงพยาบาลยืนยันตรงกัน และผมก็เซ็นรับรองแล้วด้วย
งั้น งั้นก็หมายความว่า
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ทรัพย์สินทั้งหมดของท่านเจ้าสัว จะเป็นของคุณจิรายุทั้งหมด
ขอบคุณครับลุง
คุณจุ่มและครอบครัวต้องย้ายออกจากที่นี่ครับ
คุณแม่คุณแม่คะ คุณจิรายุ เมตตาครอบครัวพวกเราเถอะนะคะ พวกเราไม่มีที่ไปค่ะคุณจิรายุ สงสารลูกนกลูกกาเถอะนะคะคุณจิรายุ
นี่แหละหน้าที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคน อย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาป แช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย